สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้มาทำอะไรเอ่ยเออพี่มาทำอะไรเอ่ยมาเออพี่ก็งงกับตัวพี่เองนะไม่ใช่อะไรวันนี้จะมาบอกว่ากิจกรรมวาเลนไทน์เออก็คือมีกิจกรรมใหม่นะครับผมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสกินฟรีนะครับวันนี้จะมาสอนรับสกินฟรีเลยเออสกินฟรีคืออะไรเออแล้วมันคือสกินอะไรเป็นทางด้านของแคลรี่นะครับผมแคลรี่นั่นเองเคลลี่นะครับผมเออแคลรี่เออหรือเคลลี่ก็ได้นะ Free Fire นะ <laughs> แล้วแต่จะเรียกก็คือฮายาแตกนะครับผมฮายาเตะนั่นแหละเออพี่เรียกฮายาแตกเล่นทีไรแตกทุกที <laughs> โอเคประมาณนี้เลยฮายาเตะนะครับผมตัวไหนเอ่ยฮายาเตะคือนินจานั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยไม่ใช่สกินนี้นะครับผมอันนี้เป็นสกินผีตาโขนเนาะซึ่งเป็นสกินที่ได้รับฟรีคือสกินนี้เลยนี่สกินวาเลนไทน์นะครับผมเป็นสกินนี้เลยโอเคสวยๆแบบนี้เลยรับฟรีทุกคนนะครับผมไม่ธรรมดาเลยวันนี้จะมาสอนรับนะครับผมว่าเล่นยังไงกิจกรรมเล่นยังไงกิจกรรมอยู่หน้าเว็บนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้บัตร True Money ฟรีๆหรือได้เงินใช้ได้เงินเที่ยวนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยแค่เช็คอินรับบัตร True Money ฟรีๆเลยนะครับผมฟรีนะขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับเป็นเกม Happy Dummy Slot นะครับผมซึ่งบางคนบอกมันเป็นการพนันมันไม่ใช่การพนันนะครับผมก็คือเล่นสนุกสนุกนะแต่สิ่งสำคัญคือมันสามารถเช็คอินรับเหรียญได้นะครับผมก่อนอื่นสำหรับคนที่โหลดนะครับผมให้กดคำว่าผูกและใส่รหัสพี่ลงไปก็จะได้เหรียญไปเล่นนะครับผมเหรียญไปเล่นตัวนี้สามารถแปลสภาพกลายเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมหรือค่าโทรศัพท์ก็ได้ก็เติมเข้าไปแล้วก็เติมเกมได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่อยากใส่โค้ดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างกดมันจะเข้าโค้ดอัตโนมัตินะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วเมื่อเราได้เหรียญเยอะปุ๊บเราก็นำมาแลกตรงนี้เลยบัตร True Money กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมมันก็มีตามจำนวนสูงสุดห้าร้อยทูนะครับผมเออประมาณนี้เลยชิวๆเลยนะถ้าเกิดใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมใส่โค้ดพี่ก็ได้นะครับผมก็ได้เหรียญไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมครับอย่าลืมกดผูกแล้วก็ใส่โค้ดของพี่นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ลิงก์ด้านล่างเลยกดไปเลยโหลดไว้แล้วก็สำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมก็ไปโหลดการเช็คอินทุกวันรับบัตร True Money ฟรีโอเคกดเข้าไปในกิจกรรมนะครับสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักนะครับตรงนี้เลยนะครับผมเฮ้ยสิ่งเล็กที่เรียกว่าสกินฟรีมามาดูขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเลือกโรงเรียนของคุณก่อนไม่ว่าเราจะเป็น Assassin Carry Roaming หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่สายที่ชอบเลยอ้าวถ้าอย่างนี้ก็รู้สิว่าพี่ชอบเล่นอะไรนะครับผมพี่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือ mage นะครับผม mid lane นั่นเอง หรือ support หรืออะไรก็ว่ากันไป หรือจะเป็น tank assassin carry เออ ไม่มีป่า ไม่มี jungle นะ ดูนะ ไม่มี jungle นะครับผม โอเค พี่ชอบอะไรเหรอ พี่ชอบ mid lane นะครับผม หรือ mage นั่นเองนะครับผม ต่อไปช่องที่สองให้เราเลือกชุดนะครับผมยูนิฟอร์มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนานาชาติลูกเสืออะไรแล้วแต่ชอบเลย หรือเป็นชุดพละ เอาพี่ชอบแบบสไตล์แบบ นักเรียนนักเรียน เอาชุดธรรมดาไม่ต้องนานาชาติ ชุดลูกเสือก็เท่นะ แต่เราแบบง่ายๆเลย ชุดนักเรียนไทยนะครับผมคนไทยเนาะ เวลาแปะสติกเกอร์ มันจะได้สวยนะครับผมก็ประมาณนี้ต่อไปเลือกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหาร หอประชุม สนามฟุตบอลโรงเรียนไอ้ห้องเรียน โรงอาหารห้องโถงประชุมสนามฟุตบอลอะไรเงี้ยเลือกไปเลย พี่เอาช่องที่สามเลือกอะไรดีนะเอาอะไรดีนะ เอาห้องเรียนละกันเนาะความรักก็ต้องเกิดที่ห้องเรียนถูกไหมก็คือแบบเฮ้ยเฮ้ยแอบชอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหม อินไปนิดนึงไงเออ ประมาณนี้นะครับผมมา preview นะครับผมหรือรีอาแบบว่า เป็นการแบบแสดงว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเป็น maid นะครับผมหรือชุดยูนิฟอร์มยูนิฟอร์มฉากหลังก็เป็นอย่างนี้นะ ให้เรากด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 ตกลงนะครับผมแหมพูดผิดพูดถูก อืมอืมอืม ก็คือยืนยันก็กดเลยนะครับผมก็คือมันจะยืนยันแล้วเราก็จะได้มาแบบนี้เลยยูนิฟอร์มนี่เลย บางคนงงเฮ้ยภารกิจรายวันคืออะไรอ่ะ ภารกิจรายวันนะครับ ทางด้านขวาถ้าเกิดดูถือโทรศัพท์อยู่ก็ขวามือบนใช่ไหม login รายวันนะครับ เล่นโหมด ห้า วี ห้า หรือ rank นะครับผมจำนวนหนึ่งครั้งสังหารอ่าสามตัวอ่าประมาณนี้แล้วก็มีภารกิจรายสัปดาห์ด้วยภารกิจรายสัปดาห์คือ ชนะโหมด ห้า วี ห้า หรือ rank นะครับผมจำนวน สิบ นะครับผมอ่ะ และตรงนี้ก็เป็นกล่องข้อความนะเดี๋ยวค่อยพูดถึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้อาจจะงงแป๊บนึงให้เราทำภารกิจก่อนค่อยว่ากันตรงนี้ กิจกรรมมันเพิ่งเปิดที่จริงมันเปิดตั้งแต่เมื่อวานแต่มันก็เปิดเปิดหายหายเปิดเปิดหายพี่ก็งงเว้ย <coughs> มามาดูกันภารกิจรายสัปดาห์คือ เหมือนเดิมนะครับช่วยสังหารสิบตัวนั่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมและเราต้องส่งสติกเกอร์ทั้งหมดสี่ดวงถึงจะได้ skin อ่า skin ทางด้านของฮายาเตะนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อรับโทเค็นมาตรงนี้เนาะอ่าปึ๊บสแตมนั่นเองโอเคเล่นมาแล้วนะครับผมก็ได้ภารกิจรายวันอย่างเดียวเนาะอย่างอื่นมันคงจะปลดล็อกตีห้าเนาะไม่เป็นไรก็เอาภารกิจรายสัปดาห์ได้มาอ่ารายสัปดาห์ได้สิบนะครับผมแล้วก็สิบลูกอมนะเป็นลูกอมนะแล้วก็ login ได้หนึ่งนะครับผมก็มานี้กดรับมาให้หมดเลยทีนี้มาดูทางด้านเสื้อนะครับผม ทางด้านเสื้อนะครับผมกดเข้ามาตรงที่ หืมแหมก็คือมันเป็นรูปทรงก็คือเราเลือกสติกเกอร์นะครับผมก็คือเก็บไว้มันจะให้เราไปสร้างสติกเกอร์นั่นเองนะครับผมอ่าอ่าพี่เอาอะไรดีอ่ะเอาแบบธรรมดาธรรมดาแบบใสๆเลยนะพี่ชอบแบบอะไรแบบนี้เดี๋ยวพอใส่ฟอนต์ลงไปมันก็จะสวยนะครับผมอ่า เลือกส่งสติกเกอร์เมื่อครบสิบห้าลูกอมอ่ะลูกอมสิบห้าเม็ดอ่ะเราจะสามารถส่งสติกเกอร์ได้นะครับผมก็เลือกแล้วก็เขียนข้อความเข้าไปส่งให้คนที่เรารักมันก็จะแปะอยู่ที่เสื้อเขาเลยนะครับผม โอเคเราเขียนว่าอะไรดีสำหรับพี่เขียนว่าอะไรดีนะ เขียนอะไรว่าอะไรเขียนว่าอะไรดี เขียนว่าอะไรดี เขียนว่ารักนะครับดีกว่าไหมเออแบบ ตรงๆอ่ะเออไม่ต้องอ้อมไม่ต้องค้อมแบบตรงๆเลยนะรักนะครับอะไรอย่างงี้ปะเออก็เท่ดีนะแล้วก็ใส่อีโมจิได้ด้วยนะพี่คิดว่านะดูดูดูรักนะครับโอเคไหมอีโมจิบงบงบงเรียบร้อยโอ้โหโคตรสวย อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับผม เมื่อได้สิบห้าโทเค็นแล้วก็กดสร้างเสร็จใช่ไหมแล้วก็มาเลือกเพื่อนนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยนะว่าจะส่งให้ใครก็กดสุ่มได้นะครับผมแต่สำหรับคนที่ส่งให้พี่พี่ก็ส่งกลับให้เอาชื่อตัวเองวางไว้เดี๋ยวก็พี่คัดลอกแล้วก็วางคัดลอกก็วางเลยนะครับผมเพราะพี่ก็เล่นหลาย ไอ ดี เนาะขออภัยนะครับก็คืออันนี้อ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า ไอ ดี พี่เป็นคือ ไอ ดี อะไรนะครับผมก็เตรียมตัวนะครับผมพี่จะใส่ให้นะก็ส่งให้พี่ก็ได้นะครับผมน้องๆก็จะได้สกินฟรีด้วยไม่รู้ส่งให้ใครก็ส่งให้พี่แหละก็ ไอ ดี ของพี่คืออะไรเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับผมก็เอาคัดลอกมาวางเลยนะเดี๋ยวจะวางไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ ไอ ดี พี่นี่เลย B I G B O S S G O K I L Big Boss Go Q นะครับผมก็ประมาณนี้เลยพี่ชื่อบอสนั่นแหละประเด็นนะครับผมโอเคไหมเอาชื่อนี้ไปเลยนะครับผมส่งไปเลยไม่ต้องกดสุ่มก็ได้ส่งให้พี่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ดูเออประวัติอะไรเดี๋ยวพี่ส่งกลับให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ส่งทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผม อ่าเห็นไหมกดเข้ามาตรงที่มันเป็นยี่สิบห้าทับสิบห้าอะไรเห็นปะถ้าเห็นไหมครับผมประมาณนั้นแหละคือกดมาเลยคือสิบห้า สิบห้าลูกอมสิบห้าโทเค็นเท่ากับการสร้างสแตมสแตมก็ส่งให้เพื่อนนะครับผมสี่คนสี่ครั้งประมาณนี้นะอ่าประมาณสี่ครั้งอะไรประมาณนี้แหละ ชิวๆนะครับผมก็ส่งได้เลยส่งให้พี่ก็ได้นะครับผมพี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ไอ ดี ของพี่ก็ชิวและตรงนี้ถ้าเกิดส่งมากดรับอีตรงล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ของเราก็คือจะรับทางด้านของคนที่ส่งมาให้นะประมาณนี้เลยนะครับผมชิวๆเลยโอเคก็จบเป็นเท่านี้ก่อนเนาะก็ลองไปเล่นก่อนรับโทเค็นก่อนค่อยส่งก็ได้นะครับผมอ่าสำหรับ ไอ ดี พี่ก็ B I G B O S S นะครับ Big Boss G O K I L L ก็คืออยู่ข้างล่างแหละเดี๋ยวพี่จะกดรูปหัวใจไว้ส่งให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ส่งกลับให้นะครับผมก็ประมาณนี้อย่าลืมเอาชื่อตัวเองมาวางไว้ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่คัดลอกเลยชื่อพี่นะครับผม B I G Big Boss Go Q ประมาณนี้เลยพิมพ์ใหญ่ก็ได้พิมพ์เล็กก็ได้ชื่อง่ายๆครับ B I G B O S G O K L รูปอุลตร้าแมนนะครับผมเป็นรูปอุลตร้าแมนนะครับผมเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับอารมณ์ไหนก็คือบางทีก็เป็นเคียวรินวารุอ่ะเดี๋ยวพี่จะคัดลอกระวางให้ดูนะครับผมก็เข้ามาอย่างนี้แล้วก็วางตรงนี้ก็ได้นะนี่เดี๋ยววางให้ดูนะชื่อพี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมคัดลอกมานี่พิมพ์อย่างนี้ปุ๊บกดส่งปั้มนี่เลยนะครับผม Big Boss Go Q ส่งมาให้พี่เลยครับผมก็สี่อันก็รับไปเลยนะก็ประมาณนี้เลยอย่าลืมไปเล่นกันนะครับสกินฮายาเตะฟรีๆนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอทุกคนได้สกินฟรีวาเลนไทน์ เจอกันครับผม